สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้มาแจก True Money Wallet เป็นคลิปที่ 29 แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวใครที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับพี่นะครับฝากน้องๆนะฮะถ้าเกิดรับ True Money Wallet เสร็จแล้วอยากให้ดูคลิปพี่ให้จบด้วยนะครับผมไงก็ขอฝากน้องๆนะด้วยความเชื่อใจนะฮะคิดว่าน้องๆน่าจะช่วยพี่แน่นอนนะครับผมโอเคฮะก่อนที่เราจะไปทำการสุ่ม True Money Wallet เนี่ยเดี๋ยวพี่จะให้น้องๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะอย่าเพิ่งกอคลิปนะครับทุกคนแล้วก็จะค่อยๆทำตามขั้นตอนไปทีละขั้นนะครับน้องๆจะได้เข้าใจแล้วก็จะสามารถรับ True Money Wallet ได้นะครับผมแบบสุ่มนะครั้งนี้อาจจะไม่ทันกับมือเก่าที่เขาฉมังแล้วนะครับผมส่วนใครที่เป็นมือใหม่เนี่ย คลิปหน้าน่าจะทันแน่นอนนะครับผมโอเคฮะเข้าไปดูกันเลยดีกว่า เข้าไปที่ Line Application นะครับทุกคนแล้วให้ทุกคนเนี่ยทำการไปที่เพิ่มเพื่อนก่อนนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะเราจะต้อง add ID Line ของ Mefong Channel เข้าไปก่อนนะครับผมซึ่งID Line คือ @648 นะครับ แล้วก็ UNWMB นะครับผมนี่นะฮะแอดเข้าไปเลย ก็จะเจอกับID Line ของ Mefong Channel นะครับผมเพิ่มเพื่อนกันให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เข้าไปที่แชทนะครับ ในส่วนมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยพี่จะให้น้องๆเนี่ยใส่ keyword เข้าไปนะครับผมซึ่งถ้า keyword ของน้องถูกต้องนะฮะตามที่พี่บอกไว้พิมพ์ตามเป๊ะๆเนี่ยคาดว่าน่าจะเด้งมาประมาณ 99% นะครับผมอีก 1% คือความผิดพลาดของระบบนะฮะต้องแจ้งไว้ให้ทราบก่อนนะเดี๋ยวน้องๆจะมาวีนแตกใส่พี่อันนี้คือพี่ช่วยไม่ได้จริงๆนะคือเป็นระบบของ LINE นะครับผมอ่ะโอเค เจอกันที่ID ไม่ใช่ keyword ของวันนี้นะฮะ keyword ของวันนี้นะครับผม ให้ใส่คำว่าคน ไทยนะครับ สู้ ไป ด้วย กัน คนไทยสู้ไปด้วยกันโอเคกดส่งปึ๋ง จะมีลิงก์ออกมาแบบนี้คือการเข้าร่วมกิจกรรมแบบถูกต้องนะครับทุกคนนะฮะคลิกไปที่ลิงก์ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของน้องที่ผูกกับ True Money Wallet นะครับผมจะเป็นเบอร์อะไรก็ได้ก็ใส่ไปนะครับเบอร์ของน้องนั่นแหละนะฮะแล้วก็กดตกลงระบบจะทำการสุ่ม True Money Wallet ให้นะครับผมหลังจากที่น้องสุ่ม True Money Wallet ได้แล้วทำอะไรต่อครับดูคลิปพี่ให้จบครับ <laughs> เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พี่อยากจะฝากน้องๆนะครับผมพี่ขี้เกียจไปปั้นยอดเวลามาใหม่นะครับทุกคนเอาเป็นว่าพี่อยากแจกบ่อยๆอ่ะอยากเสียตังค์อยากแจกบ่อยๆนะฮะ ก็ฝากน้องๆนะครับดูคลิปพี่ให้จบด้วยแล้วกันนะครับผมจะมีน้องหลายๆท่านเลยนะดูคลิปพี่จบแล้วก็คอมเมนต์บอก พี่ครับผมมาร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ยผมก็ดูคลิปพี่จนจบเลยนะครับผมจะนอนแล้วอะไรเงี้ยขอบคุณมากเลยนะครับน้องๆใครที่เข้ามาแล้วมีนิสัยแบบนี้พี่โคตรชอบเลยนะหน้าน้องน่ารักมากนะถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันน้องได้ร่วมกิจกรรมนะครับผมเวลาในคลิปพี่ก็ดีพี่ก็ไม่ต้องไปปั้นใหม่นะเพราะว่าพี่อยากจะแจก True Money Wallet บ่อยๆนะครับต้องการที่จะคืนกำไรให้กับน้องๆพี่ต้องการที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมกันบ่อยๆนะครับผมรวมไปถึงกิจกรรมแจกมือถือเนี่ยพี่ก็อยากแจกเต็มที่แล้วนะแต่ว่ารอเวลาในช่อง YouTube ให้มัน เวลาเฉลี่ยของช่องให้มันดีก่อนนะครับผมไม่เช่นนั้นพี่แจกโทรศัพท์ไปคือมันศูนย์เปล่านะครับน้องๆโอเคนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ